เอาละครับผมกราบสวัสดีจ้ะพี่จ๋าโอ้โหลิ้นดีแล้วกันมาวันนี้มาอยู่กันในเกม MAHJONG WAYS สองนะครับ PG นั่นเองนะเพื่อนไม่ได้มากันในทุนหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋ามาเดี๋ยวขอจัดไปที่ bet ห้าบาทผมว่ารอบแรกเนี่ย feature ไงก็เข้า จัด จัดไปที่ bet ห้าบาทแล้วกันนะเพื่อนนะสักสิบรอบไปเพื่อนนะ สิบรอบไปมาลุ้นกันว่ามันจะมาให้เราอ้าว feature ลงครับสวย เอาว่ะ แล้วทำไมไม่ลงตั้งแต่แรกวะเนี่ย <laughs> bet ห้าสิบ เวน ไปครับ สวยครับลงมาต่ออีกโอ้โหจะได้ไม่ได้เข้า bet ห้าสิบครับไม่งั้นเราได้เจ็ดร้อยยี่สิบไปแล้ว นะ โอ้โหจบเลย หายไปสิบเท่าอ่ะ สวยครับ วายมาโอ้โหเรียบร้อย เออนั่นแหละ สวยว่ะ เออนั่นแหละ เอาดิ เอาดิไม่โอ้โห เอาเอา เอามาโอ้โหสวยป่ะสวยจัดครับเรียบร้อย เงินเราซุปเปอร์เมกาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เฮียอะไรวะเนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ด เออ ไปหนึ่งบาทเข้ามาเออเอาเอาไอ ของดีเฮียเก็บไว้ <laughs> ไปโอ้โหวายสวยว่ะอืมเสียดายไม่เข้า bet ห้าสิบเลยเพื่อนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยปรับขึ้นแล้วกันนะเพื่อนนะจบนี่นะ ผมว่ามันต้องมาอีกสักรอบแล้ว ครับมันต้องมีอีกสักรอบ สามสิบเจ็ดบาทครับ ต่ออีกสามสองนะเพื่อนนะ เรียบร้อยครับเงินเราซุปเปอร์เมกาแล้วเพื่อนนะหกสี่หนึ่งครับ สวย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 ลงกันเป็นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นแล้วกันนะเพื่อนนะ bet หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ไปจัดไปครับจังหวะนี้สี่ร้อยมาต่ออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ สองร้อยสิบเข้ามาครับแล้วมาต่ออีกหกร้อยนะเพื่อน โอ้โหแล้วเรามาซุปเปอร์เมกาหนึ่งหมื่นห้าพันสิบห้าบาทนะเพื่อนนะสิบห้าบาทแล้วโอ้โห มันมาต่อเว้ยเพื่อน สวยว่ะ เอาดิเอาดิ มาแบบนี้ สี่ร้อย มาต่ออีกหกร้อยครับ เฮ้ย มันไม่ปังเลยว่ะเพื่อน bet ร้อย เข้า feature รอบสองนี่มีโอกาสที่มันจะไม่จ่ายเยอะมากเลยเพื่อนนะ ไปครับเก้าร้อยหกสิบเก้าครับ มีโอกาสที่มันจะไม่จ่ายเยอะมากนะมีโอกาสที่มันจะจ่ายแค่นี้แล้วมันหยุดนะ เออเอาเออเอาเต็มที่มึง <laughs> เต็มที่เต็มที่ ไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครับอุ้ยวายสวยอยู่ครับ เสียดายไม่เกมแบบเก็บตัวคูณเลยเดี๋ยวเพื่อนนะมันเก็บแค่ตอนที่มันไหลนะเพื่อนนะมันจะเก็บแบบอ่าไหลมารอบนึงก็คูณสองไหลมาอีกรอบก็คูณสี่อะไรเงี้ยมันไม่ได้เก็บไว้เรื่อยๆนะครับนะถ้าเก็บไว้เรื่อยๆทั้งฟีเจอร์เนี่ยผมว่าเมื่อกี้เราน่าจะได้เยอะนะครับนะ หรือสวยโอ้โหปรับปุ๊บเข้าปั๊บแบบผมบอกแล้วรอบสองยังก็ไม่จ่ายครับแต่รอบสามเนี่ยโอกาสจ่ายเยอะมากๆครับนะผมว่ารอบสามเนี่ยโอกาสที่มันจะจ่ายเราเนี่ยมีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่มันจะจ่าย นะเยอะมากเยอะมากแต่รอบสองเนี่ยมันไม่จ่ายเนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเว้ยนะผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นมานานหรือยังแต่แล้วรอบสองมันเข้าฟีเจอร์แล้วมันไม่จ่ายแต่รอบสามเนี่ยยังไงก็จ่ายนะครับ แต่มันก็มีช่วงที่มันไม่จ่ายบ้างนะเพื่อนแต่แต่ผมว่าส่วนมากที่ไอ้เนี่ยนะมันก็จ่ายผม <laughs> ดูดิใช่ไหมเนี่ยอีกสี่รอบเนี่ยท้ายพายุมาแน่ๆครับ เบทห้าร้อยแล้วเพื่อนนะอีกสี่รอบเนี่ยท้ายพายุมาแน่ๆครับ เอามาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับสวย แล้วลงมาต่อไปสวยครับ ได้ไอ้ตัวนี้ต่อแล้วสามลงไหมสามลงครับเป็นไงเป็นไงอุ้ยโอ้โหหน้านี้โอ้โหบอกแล้ว บอกแล้ว ซุปเปอร์เมกะไอเวน ดูมันมา สุดยอด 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 โอ้โห ตามคาดครับวันนี้ รอบสองนี่ก็ตามคาดเหมือนกันคิดว่ามันจะไม่จ่ายเหมือนกันเรียบร้อยไม่จ่ายจริงนะครับนะรอบสามนี่ยังไงก็จ่ายนะครับผมว่ายังไงก็จ่ายโอ้โห เรานี่มันฉลาดจริงๆว่ะแม่งอ่านเกมเป็นด้วยไปแล้วอีขี้โม้